ภารกิจเลือดรักชาติ ยุทธศาสตร์ด่านสุดท้ายที่จันทบุรี ถนนเส้นนี้ไม่ได้สร้างด้วยแค่ปูน แต่มันสร้างด้วยหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้ ท่ามกลางสถานการณ์ชายแดนที่ระอุ แต่พี่น้องรั้วของชาติเราไม่มีถอย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูภารกิจเทปูนกลางสมรภูมิ ที่ฐานเครือหวายจันทบุรี ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ ผมจาก 28HB News ช่องที่คนรักทหารไทยมารวมตัวกันมากที่สุดในเวลานี้ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ 29 มกราคม 2569 ที่อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี มันไม่ใช่แค่การก่อสร้างธรรมดา แต่มันคือการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ร่วมกับผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน พวกเขากำลังทำอะไร เขาทำสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองว่ายาก นั่นคือการบุกเบิกเทปูนลานจอด บริเวณฐานเครือหวาย บนถนนยุทธศาสตร์เลียบชายแดนที่ยาวกว่า 20 กิโลเมตร ถามว่าทำไมต้องรีบ ก็เพราะนี่คือเส้นเลือดใหญ่ในการปกป้องอธิปไตยของเราไงครับ แม้จะมีอุปสรรคจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่บีบคั้น แต่เชื่อไหมครับ ไม่มีใครวางเกรียง ไม่มีใครหยุดพัก ทุกคนลุยต่อเพื่อความมั่นคงของแผ่นดินไทย คุณดูภาพสิครับ ทีมบุกเบิกส่วนหน้าคือพระเอกของงานนี้จริงๆ การเชื่อมต่อพื้นที่รูปตัวยูคือจุดยุทธศาสตร์ที่พลาดไม่ได้เด็ดขาด การเทคอนกรีตครั้งนี้จะทำให้กองกำลังป้องกันชายแดนของเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น สนับสนุนภารกิจได้ทันท่วงที นี่คือการวางรากฐานเพื่อชัยชนะในอนาคตชัดๆ และที่พลาดไม่ได้ ปักหมุดรอเลยครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาบ่าย 2 โมง จะมีภารกิจประวัติศาสตร์ คือการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา แม้สถานการณ์จะบีบให้ต้องเลื่อนมาจากตอนแรก แต่หัวใจทหารไทยและชาวบ้านจันทบุรีบอกคำเดียวว่าต้องจัด เพื่อประกาศศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย ใครที่รักทหารไทย ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชายแดนจันทบุรี พิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เลย ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้สนั่นโซเชียล และที่สำคัญที่สุด กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม 28HB News ไว้เลย เราจะไปให้ถึง 100,000 ซับด้วยกัน เพื่อเป็นเสียงสะท้อนความกล้าหาญของรั้วของชาติ เพราะที่นี่คือ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ